ใครที่กำลังมองหากระเป๋าใบเล็ก เอาไว้ถือไปเที่ยวไปคาเฟ่หรือไปทะเล คลิปนี้ขอสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายค่ะ กระเป๋าใบนี้คือ กระเป๋าถือถักไหมพรม ทรงถักแน่นงานดูละเอียด ไม่ใช่ถักรวมๆแบบบางรุ่นที่เห็นทั่วไป ขนาดของกระเป๋าอยู่ที่ประมาณ8 คูณ 4 คูณ 6 นิ้ว เป็นขนาดที่ถือแล้วดูพอดีมือ ไม่เล็กจิ๋วและไม่ใหญ่เทอะทะ หลายคนอาจจะคิดว่ากระเป๋าถักน่าจะใส่ของได้นิดเดียว แต่จริงๆ แล้วใบนี้สามารถใส่ของจำเป็นได้ครบ เช่นมือถือกระเป๋าสตางค์เครื่องสำอางเล็กๆ หรือของจุกจิกที่ต้องใช้ระหว่างวัน จุดเด่นของกระเป๋าใบนี้ คือวัสดุไหมพรมที่ถักแน่นทำให้ทรงกระเป๋าอยู่ตัว ไม่ย้วยง่ายและดูมีรูปทรงชัดเจน ดีไซน์โดยรวมให้ฟินสบายต่อ เหมาะมากกับลุคเที่ยวทะเล ลุควันหยุดหรือวันสบายต่อ ถือไปคาเฟ่หรือเดินเล่นก็เข้ากันดี กระเป๋าใบนี้เป็นงานพรีออเดอร์ ใช้เวลาประมาณ 7-14 วัน เหมาะกับคนที่ไม่รีบ และอยากได้งานถักที่ดูตั้งใจทำออกมาสวย สรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยค่ะ กระเป๋าถักไหมพรมใบนี้ เหมาะกับคนที่ชอบกระเป๋าสไตล์ธรรมชาติ อยากได้ใบเล็กแต่ใช้งานได้จริง และกำลังมองหากระเป๋าไว้ใช้ช่วงเที่ยวหรือวันพักผ่อน ถ้าใครสนใจ ลิงก์สินค้าแปะไว้ใต้คลิปแล้ว ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ